รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการณสยามครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยทุกๆวันจันทร์ 8:30 นทางช่อง NBT อยู่กับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการครับวันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับและจุดที่ยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือวัดหัวถนนซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั่นเองและที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับใช้เป็นที่ตั้งทัพในการต่อกรกับข้าศึกเมื่อครั้งอดีตส่วนช่วงแรกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับละครสั้นเทิดพระเกียรติตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเนื่องจากใกล้วันพระราชสมภพของพระองค์ท่านในวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับไปติดตามนะครับว่าละครสั้นเรื่องนี้สื่ออะไรหมายความว่าอย่างไรในช่วงณสยามครับ
ณสยามช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม วัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี 0819496050 บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด 029963208 0881457008 เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 0863929951 น้ำดื่มสะอาดตราน้ำหนึ่ง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 0838344096
ข้าขอบใจพวกท่านนัก หลังจากกรุงศรีอยุธยาได้ถูกพวกอังวะยึดและทำลายจนสิ้นซาก ผู้มีกำลังอำนาจต่างพากันตั้งตนเป็นใหญ่ เป็นก๊กเป็นเหล่าทั่วทุกสารทิศ แม้แต่คนไทยบางพวกยังเห็นดีเห็นงามกับพวกอังวะมัน เพียงแค่ลาภสักการะยศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าแผ่นดินของพวกมัน ตั้งแต่เจ้าตากรวบรวมไพร่พลจากจันทบูรเป็นเพลา7 เดือน นี่ก็เป็นเพลานานแล้วที่พวกเราจะได้ร่วมติดตามรบทัพจับศึกกับทัพเจ้าตากมาตั้งแต่จันทบูรจนมาถึงกรุงศรีอยุธยา และคงอีกไม่กี่เพลาพี่น้องเราแผ่นดินสยามจะเป็นไทยเสียที เพลานี้เราถึงที่แห่งใดกันแล้วครับ อย่าเสียงดังไป เพลานี้เราได้เข้าใกล้เขตพวกพม่ามอญที่อยู่ค่ายโพสามต้นกันแล้ว แต่กระผมแลเห็นสายน้ำสองข้างทางเงียบสงบ ริมป่าสองข้างทางก็เงียบสงัด มีหน้ามีการศึกอันใดแฝงตัวอยู่ไม่ แม้พื้นน้ำอันเงียบสงบ แนวป่าระหว่างทางเงียบสงัด ก็ใช่ว่าหาจะไม่มีภัยการอันใดไม่ ขอให้พวกท่านจงระมัดระวังตัวไว้เถิด แล้วอีกไกลไหมครับกว่าเราจะถึงเนินบางเดื่อ คงอีกไม่กี่เพลา ห่วงน้ำทางข้างหน้าก็ถึงเนินบางเดื่อแล้ว ท่านขุนครับ ท่านคิดการอันใดอยู่หรือ เรามีหน้าที่เบิกทางให้เจ้านาย ส่วนการอันใดทางเจ้าตาก จะเป็นผู้บัญชาการมาเอง
ใช่พวกอังวะหรือไม่ท่านขุนขอรับ
หยุดก่อนพวกเรา เอาเรือเข้าเทียบฝั่ง ข้าแลเห็นพวกอังวะกำลังเข้าปล้นสะดมชาวบ้าน ทองดีพาเราทหาร ขึ้นที่ฝั่ง จัดเตรียมทหารกล้าเข้าไปช่วยชาวบ้านเรา
ได้ขอรับท่านขุน เรา ระวังตัวกันให้จงหนักพวกเราจะต้อง ขึ้นฝั่งไปจับไอ้พวกพม่าให้จงได้
ทองดี
ครับท่านขุน
พาพี่น้องเราเข้าไปช่วยชาวสยามจากพวกอังวะมา
ได้ครับ เราไปช่วยชาวบ้านกันไปเร็วไป พี่ทองดีแล้วเราจะทำเยี่ยงไรเล่า พวกเรา เดี๋ยวเราแบ่งกันเป็นสองฝ่าย ไอ้ยอดไอ้บุญเกิดมึงขึ้นฝั่งซ้าย ไอ้เมฆไอ้ก้อนมึงตามกูมา
เงียบเงียบ ไม่ใช่นะ ตอนไปที่ไหนกันหมดฮะ
อย่าทำป้าเลย
คิดว่าจะรอดไม่ได้แล้ววันนี้ไม่มีใครมาช่วยพวกแกได้หรอก
กลัวแล้วค่ะกลัวแล้วค่ะกลัวแล้วกลัวแล้วค่ะ
มึงอย่าหมายที่จะแย่งชิงแผ่นดินกู
ท่านขุนเชิญทางนี้ขอรับ
ณ เวลานี้ พวกท่าน ก็ปลอดภัยกันเสียที
พวกเราเป็นทัพติดตามรบกับกองทัพเจ้าตาก ติดตามมาตั้งแต่จันทบูรณ์จนมาตีค่ายธนบุรี ซึ่งมีนายทองอิน คนไทย ที่มีความโลภ ที่พม่าให้ปกครองกรุงธนบุรี ณ เพลานี้เจ้าตากได้ตั้งทัพอยู่ที่ธนบุรี วันพรุ่งทัพใหญ่ของพระเจ้าตาก จะทรงยกทัพมา ช่วยชาวสยามเรา ศึกนี้เป็นศึกสุดท้าย ที่เราจะผลักดันชาวอังวะบุรีที่ค่ายโพสามต้น ซึ่งมีสุกี้พระนายกองบัญชาการรบอยู่ เพราะความเสียสละอุตสาหะของพระเจ้าตาก ท่านทรงเด็ดเหนื่อย เป็นเพลา7 เดือน ตั้งแต่ที่เราเสียกรุงศรีอยุธยา ต่อแต่นี้ไป แผ่นดินไทยเราจะเป็นไทยสืบต่อไปณบัดนี้
ผมทราบว่าวันที่ 9 นะครับ 9 เมษายนนี้เราจะมีพิธีสำคัญเกิดขึ้นที่วัดบางเดื่อด้วย คือพิธีอะไรครับพี่หนุ่มครับ
วันที่ 9 นะครับเป็นพิธีที่เราจะ อัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านที่ทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสร้าง ซึ่งเราจะมาประดิษฐานไว้ภายในหอจดหมายเหตุโรงทานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านณบางเดื่อนะครับ เพื่อที่จะเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านก่อนวันที่ 17 เมษายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน
เป็นวันที่เราควรจะมารำลึกถึงเรื่องราวของวีรกรรมของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เป็นการตามรอยพระองค์ท่านด้วย
ใช่แล้วครับผมก็อยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับ
ครับ
ผู้ที่ศรัทธาในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่าน และก็ลูกหลานคนไทยเรานะครับเราได้มาร่วมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับมา ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ในครั้งนี้กัน
นี่ก็คือเรื่องราวของการตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งนะฮะวันที่ 9 และวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับเป็นวันสำคัญที่คนไทยทุกคนนะครับ ถ้ามีเวลาผมว่าควรมาลองมาร่วมงานดู เพราะว่าจริง ๆ แล้วนะครับกว่าประเทศไทยจะสร้างเมืองให้เป็นปึกแผ่นแบบนี้ได้ ใช้ระยะเวลาในการสร้างยาวนานแล้วก็ต้องเสียเลือดเนื้อจากทหารกล้าต่างๆนี่นะครับไปหลากหลายชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมแล้วกันวันที่ 9 และ 17 เมษายนนี้นะครับใครที่สนใจเชิญได้เลยที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วัดอ่างสุวรรณ อำเภอทับสแก่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ร่วมพิธีบูชาครูของพระครูผาสุกวิหารการ เพื่อรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้สั่งสอนมารวมไปถึงได้เทิดทูนพระคุณพ่อพระคุณแม่ที่เป็นครูคนแรกในวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2559 เพื่อทำนุบำรุงสืบต่อพระพุทธศาสนา เพื่อสืบสานประเพณี วัฒนธรรมอันดีงาม และรวมพลังบุญของพุทธศาสนิกชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมงานบูชาครู ณ วัดอ่างสุวรรณ อำเภอทับสแก่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอบถามได้ที่ 089 890 0395
คุณผู้ชมครับ วัดหัวถนนแห่งนี้นะครับเรียกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนและคนทั้งประเทศ เนื่องจากมีหลวงพ่อติ้ว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่กว่า 200 ปี และนอกเหนือจากหลวงพ่อติ้วแล้วนะครับยังมีท่านเจ้าอาวาสของวัดหัวถนน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนและคนทั้งประเทศอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเรื่องราวของท่านติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ณสยามช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม วัดหัวถนน จังหวัดชลบุรี 0819496050 บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด 029963208 088 145 7008 เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 086 392 9951 น้ำดื่มสะอาดตราน้ำหนึ่ง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 083 834 4096
ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี พระประหลัดจรวดมหาปุญโญขอกราบนมัสการครับ
เจริญพรโยม
พระคุณเจ้าผมทราบว่าพระคุณเจ้าเป็นเจ้าอาวาส รูปที่ 17 ของวัดนี้
ใช่เจริญพรใช่
ครับแล้วที่มาที่ไปของกว่าที่ท่านจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสนี้ครับ
17 วัยเด็ก ก็มีชีวิตเหมือนกับคนชาวบ้านทั่วไปก็คือเกิดที่นี่และโตที่นี่
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้เรียนหนังสือ จบระดับชั้นปวชที่ โรงเรียนพนิการยช่างกลไทยสุริยะที่บางเขนแล้วหลังจากนั้นก็ หลวงพ่อนี่เป็นกำนันตำบลหัวถนน ได้เสียชีวิตเมื่อพ.ศ. 2520 ก็เลยไม่ได้ศึกษาต่อ
อืมครับ
ความตั้งใจเดิมก็คืออยากจะไปศึกษาที่รามนัดกับเพื่อนไว้แล้ว แต่คุณแม่บอกว่าไม่มีพ่อแล้วก็เลยอยู่บ้าน ช่วยทางบ้านทำไร่ทำนาตามวิถีชีวิตของชาวบ้านหัวถนน
ครับ
ในขณะนั้น แล้วก็มาบรรพชาอุปสมบทเมื่อพ.ศ. 2522 แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ตลอด30 กว่าพรรษา
จนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
จนถึงปัจจุบันนี้หลังจากนั้นก็ผ่านการทำงานร่วมกับเจ้าวาดมาสองรูป คือรูปแรกก็พระอธิการประโยชน์กับพระสโลซึ่งเป็นกรรมวาจารย์ของอาตมา แล้วก็รูปที่เพิ่งเสียไปเมื่อพ.ศ. 2557 นะก็เลย
ครับ
หลังจากนั้นก็ทางคณะสงฆ์ก็แต่งตั้ง ให้รับตำแหน่งเจ้าวาด เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2558
แนวคิดในการบริหารจัดการภายในวัดเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกเลยต้องพระต้องอยู่ในกฎกติกาของธรรมวินัย ส่วนการบูรณะปฏิสังขรณ์นั้นก็ตามสภาพของสิ่งก่อสร้าง ซึ่งหลังจากตอนที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดรักษาการอยู่ก็ได้บูรณะศาลาการประเรียนซึ่งเป็นเสาไม้ นะถูกปลวกกัดมั่งแล้วก็น้ำขังก็ได้บูรณะไปแล้วศาลาการประเรียนและอีกหลายๆส่วนต้องปรับภูมิทัศน์แล้วก็จะ มีวัตถุประสงค์ก็คือไม่ ในสิ่งก่อสร้างนี้ไม่มีสิ่งที่จะสร้างใหม่
ครับ
คือบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งที่มันคล่ำคล้า จากการก่อสร้างของเจ้าวาดเก่าๆมา
วัดหัวถนนวัดเก่าแก่สร้างมาแล้ว200 กว่าปีเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลวงพ่อติ้วพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพนัสนิคมซึ่งแกะมาจากไม้ติ้วถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ200 กว่าปีก่อนสร้างวัดหัวถนน ซึ่งมีสาธุชนให้ความศรัทธาเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่นซึ่งองค์หลวงพ่อติ้วเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนชาวลาวในสมัยนั้นจวบจนบัดนี้และอีกหนึ่งศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนพระประหลัดจรวดมหาปุญโญเจ้าอาวาสวัดหัวถนน พระนักพัฒนา พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แม้ท่านจะได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ไม่นานท่านก็มีแนวคิดที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบไปและในวันที่ 15 เมษายน ถึงวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2559 วัดหัวถนนจัดให้มีการนมัสการและอัญเชิญหลวงพ่อติ้วแห่รอบหมู่บ้านและส่งน้ำองค์หลวงพ่อติ้วซึ่งถือได้ว่าเป็นประเพณีสืบทอดมาอย่างยาวนานหากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมแห่องค์หลวงพ่อติ้วหรือส่งน้ำองค์หลวงพ่อก็ไปกันได้ที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ปัจจุบันนี้การสัญจรและการรับสื่อ จากญาติโยมก็ดีขึ้นก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายว่า เรามาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหัวถนนซึ่งเป็นวัดหนึ่งในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวัดที่เกิดขึ้นมานานแล้วประมาณ200 ปี ให้อยู่คู่กับพุทธศาสนาและก็ชุมชนสืบต่อไป
ขอกราบขอบพระคุณครับคุณเจ้า
ก็เจริญพรท่าน
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนน และก็พิธีสำคัญนะครับในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหัวถนนแห่งนี้ให้คงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาสืบไป ใครที่สนใจนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบุญครั้งนี้ก็ติดต่อได้นะครับที่วัดหัวถนนโดยตรง ในวันที่ 15 ถึง 19 เมษายนนี้นะครับใครที่สนใจอย่าลืมนะครับพิธีสำคัญก็คือพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็นมัสการ หลวงพ่อติ้วแห่งวัดหัวถนนแห่งนี้ สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับ
วัดอ่างสุวรรณ อำเภอทับสแก่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ร่วมพิธีบูชาครูของพระครูผาสุกวิหารการ เพื่อรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้สั่งสอนมารวมไปถึงได้เทิดทูนพระคุณพ่อพระคุณแม่ที่เป็นครูคนแรกในวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2559 เพื่อทำนุบำรุงสืบต่อพระพุทธศาสนา เพื่อสืบสานประเพณี วัฒนธรรมอันดีงาม และรวมพลังบุญของพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมงานบูชาครู ณ วัดอ่างสุวรรณ อำเภอทับสแก่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอบถามได้ที่ 089 890 0395 ณสยามช่วงที่ 3 สนับสนุนโดยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมวัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี 0819496050 บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด 029963208 088 145 7008 เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 086 392 9951 น้ำดื่มสะอาดตราน้ำหนึ่ง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 083 834 4096 ลูกทุ่งวงวิชา คอนเสิร์ตครบรอบ 40 ปีทอง นักประพันธ์รางวัลพระราชทาน อาจารย์ประจวบวงวิชา 089 793 2621
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเป็น ทหารเรือนะครับแต่หัวใจลูกทุ่งนะครับนั่นก็คือ เรือเอก ประสานท่าดีหรือธนสาร บัญชาชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รามครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับอยากจะให้ ธนสารพูดเล่าสักนิดหนึ่ง ความเป็นมาก่อนที่เข้าสู่การเพลงทำอะไรอยู่บ้างเป็นคนที่ไหน
ตัวผมเองเป็นคนจังหวัดกระบี่ครับ
หน้าที่การงาน
จริงๆผมรับราชการที่กองทัพเรือนี่หลายหน่วยงานนะครับ
ครับ
ตั้งแต่กองเรือลำน้ำกองเรือยุทธการนะครับและก็หน่วยบัญชาการ
อื ม
ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งปัจจุบันนี้เป็น นายทหารการเงินนะครับ
ครับ
ในตำแหน่งนายทหารบัญชี
ครับ
นะครับฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2ครับผมครับ
อืม ครับ เรือเอก
ประสานท่าดีครับ
ประสาน นั่นคือชื่อจริงแต่ชื่อศิลปินชื่อนักร้องคือธนสารบัญชาชัย
ครับชื่อจริงนามสกุลจริง แนวทางการร้องเพลงหรือว่าแรงบันดาลใจ สมัยก่อนตอนเรียน หนังสือนะครับ
อือฮึ
ผมเป็นนักร้องของโรงเรียนเมื่อเรียนจบนะครับก็ไปทำงาน
ครับ
ก็รับราชการเป็นทหารเรือ
ทหารเรือ
นะครับ ก็เลยห่างเหินไปกับการร้องเพลงไปหลายปีเหมือนกันพอมาระยะหนึ่งก็มันมีแรงบันดาลใจว่า ไม่ว่าอาชีพอะไรนะครับ การสืบสานนะครับตำนานเพลงลูกทุ่งเพลง
อืมครับ
มันสามารถทำได้ทุกๆอาชีพนะครับมันไม่มีข้อจำกัดนะครับและก็ได้รู้จัก
ใช่ใช่ ครับ
กับน้องคนหนึ่ง
ครับ
นะครับ เขาเคยอยู่วงดนตรีพี่เอกชัย
อืม
นะครับแล้วก็มาเป็นทหารได้เป็นลูกน้องผม
อ๋อ
ก็เลย ได้ฟังเสียง
ครับเขาได้ฟังเสียงเรา
ก็บอกว่า ได้ฟังเสียงแล้วทำไมผมไปลองเทสเสียงดูตามห้องอัดก็เลย
ครับ
พาผมไปรู้จักกับอาจารย์น้อยสมประสงค์ที่จังหวัดกระบี่
อ๋อที่กระบี่ครับครับ
เขาอัด NS Music อาจารย์น้อยได้ ให้นักแต่งเพลงจากจังหวัดพัทลุง
ครับ อืม
อาจารย์กูอาลาดินหรือว่ากูบูดูนะครับ
อ๋อครับครับ
อาจารย์นพรัตน์ดำพร้อม
ครับ
นะครับที่ทำให้ ธนสารมีชื่ออยู่
อืมนั่นคือก้าวแรกที่เข้าสู่วงการเพลงบันทึกแผ่นเสียง
จนถึงทุกวันนี้ครับ ครับใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าที่จะมามีผลงานของตัวเองชุดแรก
ชุดแรกประมาณ 3-4 เดือนนะครับผมมีความรู้สึกว่า สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราจะทำมันต้องรีบทำ
อืม
นะครับต้องรีบทำวันนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีโอกาส
อืม
นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งเสียงนะครับวันนี้เรามีเสียง พรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีเสียงเพราะฉะนั้น
อืม
วันใดที่เรามีพร้อม
ครับ
เราต้องทำเลย
หลังจากวันนั้นอัดแผ่นเสียงชุดแรกชื่อชุดอะไร
รักจางเพราะยางลงครับ
สักนิดเกริ่น
ยางราคาบ้านเรา ตกต่ำรอจอมขวัญอีกปีนะน้อง
มันเข้ากับยุคนี้
ครับผมมันเป็นวิถีชีวิตนะครับ
โอ้คือตอนนี้ดีๆราคายางก็ไม่ดี
วิถีชีวิต ใช่ครับใช่
ใช่ไหมชุดแรกเป็นไงบ้าง
ชุดแรกก็ด้วยข้อจำกัดนะครับทางการประชาสัมพันธ์ผมลงทุนทำเองนะครับลงทุนทำด้วยทุนตัวเอง
ไม่ได้มีบริษัทไม่ได้นายทุนไม่มี
ไม่มีบริษัทไม่มีนายทุนนะครับทำเองด้วยใจรัก
ครับ
อยากสืบสาน ตำนานเพลงลูกทุ่งเอาไว้นะครับให้อนุชนรุ่นหลังให้รุ่นน้องให้
อืม ครับ
เพื่อนร่วมสถาบันได้มองเห็นว่า เราทุกๆคนสามารถที่จะสืบทอดนะครับ
อืม
วัฒนธรรมทางบทเพลง
ครับ
โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งได้ ทุกๆอาชีพทุกๆคนครับ
ครับ หลังจากนั้นมีชุดที่สอง
ชุดที่สองครับคิดถึงแม่ครับ
นี่คือชุดที่สอง
ชุดที่สองครับ
ชุดที่สามล่ะ
ชุดที่สามหนุ่มใต้พ่ายรักครับ
นี่คือส่วนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับกับชีวิตของเขานะครับทั้งรับราชการ แต่หัวใจนี่มีแต่ลูกทุ่งนะครับโอกาสต่อไปเนี่ยจะมีไหมชุดใหม่ชุดสี่
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ อยากจะมีผลงานโดยงานประพันธ์ของอาจารย์ประจวบวิชา
คติในการทำงานคติในการดำรงชีวิต
จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะอยู่วงการไหนนะครับ
ครับ
ความจริงใจนะครับความซื่อสัตย์ต่อกันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราเป็นผู้ให้
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนจะได้รับหรือไม่ได้รับ อย่าไปกังวลอย่าไปคำนึงถึงนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีๆแล้ว ผลดีจะกลับมาหาเราอย่างแน่นอนครับ
มาแน่นอน ครับแล้วฝากอะไรสักนิดหนึ่งให้กับน้องๆที่อยากจะเข้ามาสู่วงการเพลง
การเป็นนักร้อง
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่า ส่วนหนึ่งนะครับ ท่านต้องมีพรสวรรค์ก่อน นะครับสำหรับการเป็นนักร้องเพราะว่าเสียงเนี่ย
ครับ
พ่อแม่ให้มาแล้ว
ครับ
นะครับเกิดมามีเสียงเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น พรแสวง ช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับการเข้ามาสู่ในวงการ ผมมองว่าเป็นสิ่งดี ถ้าเราเลือกสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะครับวงการมายาทุกคนก็
อืม
ย่อมจะรู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่
ครับ
จะสุขใจหรืออย่างไรมันอยู่ที่ใจเรา
อ
อยู่ที่การปืฏิบัติของเราครับ
ม ครับผมฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่คือ เรือเอกประสานท่าดีหรือธนสารบัญชาชัยครับ รั้วของชาติทหารของพระราชาทหารของแผ่นดิน
ใช่
นะครับทหารของประชาชนแต่ในหัวใจมีแต่เพลงลูกทุ่งขอบคุณธนสารบัญชาชัยที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเราขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เวลาหมดเวลานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ศิลปิน ธนสารบัญชาชัย 081 979 1909 สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม วัดหัวถนน จังหวัดชลบุรี 081 949 6059 50 บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด 02 996 3208 088 145 7008 เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 086 392 9951 น้ำดื่มสะอาดตราน้ำหนึ่ง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 083 834 4096
คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับก่อนจากกันไปฝากเน้นย้ำเรื่องของพิธีนมัสการหลวงพ่อติ้วซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 15 ถึง 19 เมษายนนี้นะครับที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีใครที่อยากจะมาร่วมพิธีก็เชิญได้เลยนะครับที่วัดหัวถนนแห่งนี้เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีและสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและศูนย์ปฏิบัติธรรมลานโพลานธรรมวัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับสำหรับใครที่พลาดการรับชมนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่องณสยาม Channel และก็สามารถกดติดตามกด Subscribe ได้ด้วยนะครับส่วนสัปดาห์หน้ารายการของเรามีอะไรที่น่าสนใจต้องกลับมาติดตามได้ใหม่วันนี้ผมเข้มมณฑลพร้อมทีมงานลาไปแล้วครับสวัสดีครับ